เปลี่ยนแว่นสายตายาวที่เชยๆนะครับผมด้วยแว่นสายตายาวทรงปีศาจสุดเท่นะครับ ตัวนี้ความพิเศษของเขานะครับจะเป็นเลนส์2ชั้นนะ เลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือนะครับ ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีด้วย ใครที่ไม่ทราบสายตายาวของตัวเอง แต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัด คอมเมนต์อายุไว้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ กรอบแว่นตาวัสดุอะซิเตตแข็งแรงทนทานนะครับ ขาด้านข้างใหญ่เนี่ยนะครับผมจะทำให้นะครับลดแสงเข้าด้านข้างของดวงตานะครับ ลดแสงสะท้อนได้ดีมากใส่ขับรถได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับกรอบวัสดุอะซิเตตสีดำด้านเนี่ยจะทำให้ผิวสัมผัสนะครับเป็นรอยยากนะครับ ความเท่ดุดันไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนนะครับผม จากราคาปกติหลากหลายพันร้านตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรให้เหลือแค่ 990 บาทเท่านั้น ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ รีบพิมพ์สนใจใต้โพสต์หรือกดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครับ